โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามา test กันดีกว่านะครับว่านาฬิกา Garmin Forerunner ของผม FR235 เนี่ย ถ้าเราเปิด ไว้ตลอดแล้วก็จับการวิ่งด้วย อันนี้พูดถึงการวิ่ง treadmill ก่อนละกันทั้งวันนะครับผม FR235 นี้ผมใช้มา 3 ปีแล้ว ยังไม่มีอะไรสึกหรอหรือ อะไรเลยความทนทานโอเคมาก 3 ปี วันนี้ก็เลยคิดคอนเทนต์ว่าถ้าเราเปิด ไว้ตลอดเนี่ย แบตมันจะได้สักเท่าไหร่กัน ตอนนี้เวลากี่โมง ไม่รู้ ตอนนี้เวลา รอก่อนนะ รอก่อนนะ เปิดนานนะ คือรู้สึกว่าเปิดนานนะ <laughs> ตอนนี้เวลา 9:18 นะครับผมจะเปิด เลยนะ run indoor นี่แหละเป็น treadmill นะครับ โอเค ผมจะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ครับ นะ จะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ จะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ จนกว่าจะ แบตมันจะหมดอ่ะอยากจะรู้เหมือนกันว่า เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูตอนเที่ยงหรือว่าตอนเย็นๆกันแล้วกัน เดี๋ยวดูมีโอกาสจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือว่า ไม่อยากจะรอแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มันเปิดทิ้งไว้ทั้งวันเนี่ย แล้วก็เราก็ใช้ตลอดนะในโหมด ของ treadmill เนี่ย มันจะ 12 ชั่วโมงแล้วในนาฬิกา FR235 Garmin นะครับ Forerunner 235 มันก็ 12 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ดูแบตนะ ก็แปลกดีแม่ง นี่คือโหมดที่ยังไม่ใช้ GPS นะครับ แบตน่าจะประมาณ 50% เนี่ย นะ 50% เอง ของ treadmill แต่ผมคิดว่าถ้ามันเป็น เปิด GPS ด้วยเนี่ย ก็น่าจะ เยอะกว่านี้แหละ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาไปใช้แข่งเงี้ย แล้วแบบว่าไปเปิด GPS อย่างเงี้ย มันก็ ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร 12 ชั่วโมงของ treadmill นะครับ 12 ชั่วโมงบนลู่วิ่งเนี่ย เปิดตลอด ผมคิดว่า แม่งโอเคนะ ไม่มีใครวิ่งบนลู่วิ่ง 12 ชั่วโมงหรอกนะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ยังมีขาอยู่นะ บอกไว้ก่อน นะครับ ก็ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะ เปิดโหมด GPS บ้างแล้วกันที่ผมเป็นปัญหาอยู่นะ คือ ถ้าสมมติว่าไปแข่งวิ่งเทรลแล้วแบบว่าต้องใช้เวลาแบบ 7-8 ชั่วโมงอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าแบบมัน ถ้าเปิดโหมด GPS ด้วยมันน่าจะ ใช้แบตมากขึ้นนะครับ ก็เลย คือตอนนี้ผมมา test ดูก่อนไง แต่ว่าไม่ได้เปิดโหมด GPS เปิดโหมด treadmill เฉยๆนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะ test เปิดโหมด GPS ดูนะครับ โอเค